วันนี้เราก็จะมาดูบอนสีทับทิมเม็ดสีชมพูด้วยกันนะคะ ซึ่ง วันนี้เราจะมีส่งให้กับลูกค้า กระถางนี้ค่ะ นี่คือไซส์เล็กนะคะ ทับทิมสีชมพูค่ะ เห็นไหมนี่ไซส์เล็กนะคะ เม็ดทับทิมก็เริ่มเห็นบางแล้วค่ะ แต่ว่าเส้นกระดูกตรงนี้ค่ะ ยังไม่ชัด ลักษณะของบอนทับทิมสีชมพูนะคะ ก็ จะเป็น รูปทรงคล้ายรูปหัวใจแบบนี้ เส้นกระดูกจะเป็นเส้นสีชมพูเข้มค่ะ อย่างนี้นะคะ ช่วงตรงสะดือเนี่ยก็จะมีสีชมพูเบลอๆนิดนึง แต่ว่าตามเส้นกระดูกตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นชมพูเข้ม สีเดียวกับเม็ดทับทิมนะคะ นี่คือเม็ดทับทิมค่ะ สวยเลยค่ะอันนี้ หูของเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ สูงเส้นรอบขอบจะเรียบๆนะคะ ไม่มีสีสันอะไรเนาะ หนึ่งใบก็จะประมาณ2ฝ่ามือนะคะ นี่คือเลี้ยงต้นแม่ไว้นะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะ เขาเลี้ยงไปสัก1เดือนก็จะเริ่มโตแล้วก็เริ่มเข้มเริ่มชัดขึ้นค่ะ มันสีทับทิมเม็ดสีชมพู ปลูกในดินทั่วไปนะ แล้วก็ ดูแลง่าย รดน้ำวันละครั้งนะ ลำต้นจะมี2สีนะคะ ก็คือจะเป็นสีเขียว อยู่ด้านหลัง แต่ว่าถ้าเกิดเส้นด้านหน้าที่ขึ้นไปชนตรงหูของเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นแม่นะ เหมือนกันไหม นี่เลย ลำต้นเป็นสีเขียว ถ้าเส้นที่จะไปชนหูพอดีก็จะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ ตลอดเส้นเลยจ้ะ นี่เลยเป็นสีน้ำตาลตลอดเส้นเลยค่ะ จนมาถึงตรงนี้เลย ด้านหลังใบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังใบก็จะเป็นสี เขียวๆนวลแล้วก็สะท้อนเม็ดสีชมพูมานะคะ นี่เลย แต่ด้านหน้าสวยค่ะ ด้านหน้าสวย ต้นแม่นะคะ กำลังสวยเลยค่ะ บอนสีที่จะส่งวันนี้นะ ต้นหนึ่งอยู่ที่1คืบค่ะ ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์และภาชนะที่ใส่ค่ะ ต้นนี้สูงประมาณ1 2 3 อันนี้คือเต็มที่ประมาณ3คืบค่ะท่านผู้ชม สวยเลย ต้นนี้สูงประมาณ3คืบ เวลาเราเลี้ยงสมบูรณ์ก็จะประมาณนี้ค่ะ การปลูกก็ควรใส่กระถางใบใหญ่นิดนึง เพราะว่า บอนสีทับทิมเม็ดสีชมพูของเราไม่ได้ผ่าหัวนะ ก็ให้ไปทั้งหัวเลยค่ะ แล้วก็ เขาก็จะมี ลูกหลานแตกออกมาใหม่เต็มไปหมดเลยค่ะ จากต้นแม่ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาดูบอนสีเม็ดสีชมพูด้วยกันเพียงเท่านี้นะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ